น่าทุบหลังนะเข้าใจ feel ไหมคอมเมนต์ที่เราไม่อยากจะตอบไม่อยากจะอ่านนะบางทีอะถ้าเธอไม่ชอบใครเธอก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ช่องเขาหรอกเธอก็ไม่ต้องดูเขาแค่นั้นแหละบางคนอ่ะฉันไม่เข้าใจนะ ไม่ชอบเรานะแต่ก็เข้ามาดูเราทุกครั้งอันนี้คือไม่ชอบเรานะแต่ก็เข้ามาดูเราทุกครั้งงงปะคือเธอไม่ชอบเราแต่ว่าเธอเข้ามาดูโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่นาคาฉึกๆ channel นะครับกับผมนาคานั่นเองเนาะวันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องคิวเพจกันเนาะโอเคเราก็ได้ทำการสั่งคิวเพจมานะครับสั่งเซรั่มแต้มเซรั่มรักษาสิวกับครีมทาสิวอะไรอย่างเงี้ยมาเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่เป็นสิวง่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าทำไมพี่หน้าใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ทาครีมเยอะเนาะ <laughs> หมดไปเยอะมากเราก็สั่งครีมมาเพราะว่าครีมเราหมดแล้วยี่ห้อนี้เราก็เคยใช้แล้วนะครับแบบซองในเซเว่นก็มีนะครับเนาะอันนี้คือแบบซองในเซเว่นนะเราใช้หมดแล้วนะครับเราก็เลยแบบสั่งแบบตัวใหญ่มาเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่าเนาะว่ามีตัวไหนบ้างแล้วเราก็จะมารีวิวคร่าวๆให้ฟังด้วยนะครับว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างนะอันนี้คือแกะกล่องอันนี้นะคือช่องเราไม่มีโต๊ะไม่มีอะไรเงี้ยเราก็ <laughs> ต้องยกขึ้นมาแกะอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะข้างในให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างกรรไกรก็ไม่ค่อยจะคมนะเราซื้อกรรไกรมาจากร้านทุกอย่าง20 บาทนั่นเอง ทำการแกะก่อน โอ้อันนี้ก็เป็นการ unbox ครั้งแรกของเรานะไม่รู้ว่าจะ <laughs> สำเร็จหรือเปล่านะแต่ว่าเราแกะแล้วล่ะสำเร็จเป็นสำเร็จก็ต้องลงแล้วล่ะคลิปเนี้ย แล้วก็จะมีน้องบางคนถามว่าทำไมพี่ไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วหรอคะอะไรเงี้ยยุ่งนะยุ่ง เราเล่นรักทุกคน <laughs> เอาจริงๆอ่ะคือน้องๆลงคลิปอะไรกันพี่ก็ไม่เคยไปว่าปะเวลาพี่ลงคลิปอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูคลิปนั้นก็ได้เนาะก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยข้ามไปก็ได้เนาะบางทีอ่ะเนาะ พี่ก็แบบเบื่อจะคุยกับ หลายๆคนที่แบบนิสัยไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย <laughs> พี่ก็แบบไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยอะไรเงี้ยมาแกะกล่องแกะจะเสร็จแล้วแกะยากมากเลย แล้วน้องทำไมพี่หัวร้อนจังเลยคะอะไรเงี้ยพี่หัวร้อนง่ายจังเลย <laughs> คือบางทีเราไม่ได้หัวร้อนนะบางทีเราก็ต้องเจอคอมเมนต์ที่แบบ น่าทุบหลังนะเข้าใจ feel ไหมคอมเมนต์ที่เราไม่อยากจะตอบไม่อยากจะอ่านนะบางทีอะถ้าเธอไม่ชอบใครเธอก็ไม่ต้องไปคอมเมนต์ช่องเขาหรอกเธอก็ไม่ต้องดูเขาแค่นั้นแหละบางคนอ่ะฉันไม่เข้าใจนะ ไม่ชอบเรานะแต่ก็เข้ามาดูเราทุกครั้งอันนี้คือไม่ชอบเรานะแต่ก็เข้ามาดูเราทุกครั้งงงปะคือเธอไม่ชอบเราแต่ว่าเธอเข้ามาดูช่องเราทุกครั้งงงมากไม่ชอบก็ออกไปนะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นปะ มาอันนี้ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะแกะเสร็จแล้วที่ ด่าไปครึ่งชั่วโมงนะหลังจากที่ด่าเสร็จแล้วเราก็แกะแล้วนะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เนาะช่องเราไม่มีการตัดต่อนะครับถ่ายยาวๆไปนะข้างในก็จะมีการห่อฟอยล์อย่างนี้คือเราอยากรู้อย่างเดียวว่ามันจะแถมของแถมให้เราไหมคือเราสั่งไปไม่ถึง500เนาะ ข้างในก็จะเป็นแบบ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นพวกเจลแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยเนาะ ใช่เป็นพวกเจลล้างมือแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกคือเราไม่ได้สั่งอันนี้เนาะอุ้ย เอาไม่ใช่ของแถมนี่หว่าอันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้มันก็จะบอกว่ามีอะไรบ้าง ในกล่องเนี้ยมันมีอะไรบ้างมันก็จะเขียนว่ามี tone up skin เซรั่มมาร์กหน้า3ชิ้นโอเค โอเคโอเคอ่ะแล้วก็ข้างในก็จะเป็นใครนะอันนี้คือใครนะอันนี้คือหมากปะหมากปารินปะเราจำชื่อน่าจะเป็นหมากแต่มั้ง <laughs> เราจำชื่อไม่ได้ก็ขอโทษด้วยนะเราจำเป็นหมากแต่มั้งเราจำไม่ได้โอเคนะรออยู่นะอันนี้ก็เป็นหมากอันนี้น่าจะเป็นกันแดดนะครับเนาะอันนี้มาถึงของที่เราสั่งกันดีกว่าเนาะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะเป็นแบบกันกระแทกเนาะอันนี้ก็เป็นของที่เราสั่งนะครับอันนี้ก็เป็นเซรั่มนะครับสำหรับทาหน้าเนาะเซรั่มเพิ่มพลังกู้หน้ามันให้ผิวไกลสิวอันนี้นะครับนะดีมากเลยนะยังไม่ได้ใช้เลยพี่บอกว่าดีมาก <laughs> ไม่เราเคยใช้อันนี้แล้วไงมันเป็นแบบพูดว่าไงลายเดียวกันก็คือแบบ ลายเดียวกันอ่ะ ผลิตภัณฑ์ที่แบบมันอยู่ในโซนเดียวกันอ่ะ แล้วก็ในนี้นะครับมันเขียนว่า อันนี้ไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่ซิลิโคนไม่ใส่แอลกอฮอล์ไม่ใส่ mineral oil ไม่ใส่น้ำหอมนะครับแล้วก็ไม่แต่งสีนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นสำหรับคนแพ้ง่ายที่เป็นสิวคือเราเป็นคนที่เป็นสิวง่ายเข้าใจ feel ไหมเราก็ต้องใช้แบบเซรั่มหรือครีมทาหน้าที่แบบมันอ่อนโยนอ่อนแบบบอบบางกับผิวอะไรเงี้ยจริงๆนะราคาตัวนี้นะครับเนาะ269 บาทลืมรีวิวมาตั้งนานไม่ใช่รีวิวพูดมาตั้งนานลืมบอกราคานี้269 บาทราคาเต็มน่าจะประมาณ300-400 300 กว่าละมั้งถ้าจะไม่ผิดราคาเต็มน่าจะ300 กว่าโปรโมชั่นปกติก็299 บาทแต่ตอนนี้ใน Lazada นะกับ Shopee นะครับลดเหลือ269นะครับ269นะก็แถมนี่ด้วยแถมอันนี้ก็คือเซรั่มทาหน้านะครับสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายนะครับเนาะหน้าแดงหน้าเป็นผื่นแพ้อะไรเงี้ยก็ใช้ตัวนี้แล้วอันนี้ก็เป็น sleeping mask นะครับเนาะเป็นครีม sleeping mask นะครับเนาะเป็นเจลไม่ใช่ครีมเป็นเจลเป็นเจล sleeping mask นะครับสำหรับคนเป็นสิวนะเดี๋ยวเราจะอ่านก่อน เจลซิก้าทาก่อนนอนสำหรับผิวที่เป็นสิวกู้หน้ามันไกลสิวผิวแข็งแรงเนาะปราศจากสารระคายเคืองช่วยลดรอยแดงแล้วก็ปลอบประโลมผิวนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้นะครับสำหรับก็คือทาตัวนี้ก่อนแล้วก็ทาตัวนี้ตามทีหลังนะครับตอนกลางคืนเนาะแต่ถ้าเป็นตอนเช้าก็ทาแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะโอเคเราก็คือเราอ่ะใช้อันนี้แล้วเราชอบไงเราก็เลยแบบซื้อมาอีก2อันเพิ่มเนาะเป็นแบบ sleeping mask เห็นไหมเราดูนะว่าเราชอบแค่ไหนคือแบบเราก็คือเราซื้อมาเอาไว้ทาหน้าตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านคำเคลมข้างหลังกันดีกว่าเนาะ ปลอบประโลมผิวทุกค่ำคืน เพื่อให้ผิว strong ในทุกวันเนาะโอเคทำให้แบบผิวแข็งแรงอะไรอย่างงี้ทั้งหมดนี้ราคา น่าจะเป็น420มั้งรวมค่าส่งอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เยอะอยู่นะครับเนาะคือบางคนอาจจะคิดว่ามันแพงแต่ว่าบางทีหน้าเรามันมีอยู่หน้าเดียวเข้าใจไหมเรามีหน้าอยู่หน้าเดียวเราก็ต้องลงทุนกับหน้าบ้างเข้าใจไหมเราจะแบบไปทำอย่างอื่นหมดเลยก็ไม่ได้คือแต่สำหรับคนที่ไม่มีงบก็ซื้อแค่เป็นซองก็ได้ซองอ่ะคุ้มอยู่ อันนี้ก็ซองละ69 บาทนะครับเนาะได้ 20 กรัมนะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับเราแนะนำว่าซื้อแบบซองมาแล้วก็บีบนิดนึงแล้วก็ทาทั้งหน้าเนี่ยก็โอเคนะครับใช้ได้เช้ากับเย็นเลยเนาะบางคนอาจจะใช้แค่กลางคืนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราใช้ตอนเช้าได้นะครับเนาะโอเคถึงมันจะเป็น sleeping mask ใช่ไหมก็คือแบบสำหรับทาก่อนนอนอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราอ่ะเราทาเช้ากับกลางคืนเราก็ไม่ได้แพ้ไม่ได้อะไรนะเราก็ทาได้แทนครีมปกติเพราะว่ามันราคาค่อนข้างจะถูกนะถ้าเทียบกับปริมาณ 20 กรัมได้ราคา 69 บาทถือว่าดีนะครับสำหรับคนเป็นผิวแพ้ง่ายต้องบอกก่อนว่าครีมสำหรับคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายเป็นสิวง่ายเป็นผื่นแดงง่ายอะไรเงี้ยราคาครีมมันจะแพงกว่าพวกครีมปกติเข้าใจ feel ไหมเพราะครีมราคาปกติเนี่ยมันจะใส่สารที่แบบมีโอกาสแพ้ได้สูงเนาะแต่สำหรับลายเนี้ยมันแพ้โอกาสแพ้มันต่ำเนาะทำให้แบบมันน่าสนใจสำหรับเราแต่สำหรับคนที่แบบไม่มีงบก็ซื้อแบบซองมาลองก่อนก็ได้เนาะซื้อสักทีละ2ซองก็ได้นะเพราะว่าซองหนึ่ง69 บาทใช่ไหม2ซองก็ตกไปประมาณ130 140อะไรเงี้ยประมาณตกไปตีไป140 บาทเนาะก็ส่งฟรี99 บาทใช่ไหมเก็บโค้ดโปรโมชั่นอะไรเงี้ยไปกดดูเนาะก็2ซองก็9 2ซองก็140 140ก็ได้เยอะอยู่แล้วก็ค่าส่งฟรีใช่ไหมล่ะก็โอเคอยู่สำหรับคนที่แบบอยู่ไกลแล้วไม่มีห้างอยู่ใกล้อะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ห้างมันปิดด้วยใช่ไหมเพราะว่าโควิดอะไรเงี้ยก็ลองสั่งไปใช้ดูได้นะครับเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองบีบเนื้อครีมให้ดูนิดนึงนะสำหรับเราจะบีบเป็นตัวเก่าแล้วกันนะเราจะบีบเนื้อครีมของซองเก่าให้ดูนะว่าเนื้อครีมเป็นยังไงนะ อันนี้คือซองเก่านะ เนื้อครีมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นเจลเจลอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เนื้อเจลเนื้อมันก็จะเป็นเจลใสๆอย่างนี้เนาะก็เกลี่ยง่ายแล้วเดี๋ยวดมกลิ่น ก็ไม่มีกลิ่นนะเพราะว่ามันไม่ใส่น้ำหอมนะ ใช่ไหมไม่ใส่น้ำหอมไปเดี๋ยวขอดูก่อน อ๋อไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่น้ำหอมด้วยโอเคไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่สารกันเสียไม่ใส่น้ำหอมไม่ใส่ซิลิโคน ไม่ใส่น้ำมันแร่ แล้วก็ไม่ใส่สีอ่ะโอเค อันนี้จะเกลี่ยให้ดูนะ นี่เห็นไหมผิวมันก็จะมันวาวๆขึ้นมาเลยคือแบบมันคือตอนแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่าหน้ามันหรือเปล่าพีใช้แล้วหน้ามันหรือเปล่าคือไม่มันนะพอทิ้งไปสักพักนึงอะไรเงี้ยมันก็จะซึมแล้วก็หายปุ๊บไปเลยแล้วเราก็ทาเนี่ยก่อนนอนแล้วตื่นมาหน้ามันก็แบบหน้ามันก็ใสขึ้นไม่ได้แบบสิวมันไม่ได้หายเลยนะเว้ยไม่ใช่ทาวันนี้แล้วพรุ่งนี้ตื่นมาแล้วสิวหายมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเข้าใจ feel มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่มันก็เป็นแบบมันก็เป็นครีมบำรุงตัวหนึ่งอะที่ทำให้แบบผิวเราแข็งแรงขึ้นมาเนาะทำให้แบบเราเป็นสิวยากขึ้นอะไรเงี้ยสิวเกิดน้อยลงอะไรเงี้ยเข้าใจ feel ไหมมันเป็น concept ของครีมมันไม่ได้แบบทาวันนี้พรุ่งนี้สิวหายมันไม่ใช่เธอมันไม่ใช่อย่างนั้นเธอต้องตั้งสติก่อนมันไม่ใช่มันไม่ได้เคลมอย่างนั้นเว้ยมันครีมมันผลิตภัณฑ์บอกว่าปลอบประโลมผิวมันก็ปลอบประโลมผิวจริงๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีการตัดต่อเยอะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นฉากสีชมพูเพราะว่าเราชอบมากเลยฉากคือเราทำห้องเองแบบสีสวยมากเนาะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้เนาะถ้าชอบคลิปนี้ต้องทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนาคาฉึกๆ channel ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบายขอบคุณครับไปแล้วขอบคุณนะบ๊ายบาย